อากาศดีสุดๆ
ครับสวีดัสสวัสดีครับวันนี้พบกับครูย่ามทักพจน์ครูยศข้ามนะครับ วันนี้เรากำลังล่องเรือนะครับ ไปที่ซาฟารีเวิลด์นะครับ
ตกใจหมดเลย
นี่เราล่องมาหลายครั้งแล้วนะครับวันนี้ กับนักเรียนใหม่นะครับ
โอ้โห
อันนี้ท่ามกลางป่าอเมซอนนะครับ
วางเห อเมซอน
ร้องเพลงสัตว์อาเซียนเป็นไหมครับเด็กๆร้องเพลงสัตว์อาเซียนช้างคือสัตว์ไทยลาวได้ไหมครับ
โหวางเห
ร้องเพลงเลยครับ ถ้าเกิดกลัวนะครับให้ร้องเพลงนะครับ
ตัวไงครู
เอานะครับดูครับอุ้ยมีเสือด้วยนะครับวาย เฮ้ย
เสือคอง
เฮ้ย
มันน่ากลัวตรงไหนนะ ตรงลงถ้ำ
ข้างหลังนี้กรีดดังมาก
ลงถ้ำจะเป็นยังไงอ่ะ อ้าว
เป็นอะไรไม่
บอกไอ้เหี้ย
ยัง
นั่นไงว่าแล้วต้องมีอาคุ
อุ้ยไม่อยากเข้าถ้ำเลย
แต่ไม่
ต้องเข้า
ต้องเข้า
ยังไงก็ต้องเข้าอยู่ดี
ใจกระตกนะครับตกกระใจ
ใจหมด
ตกใจไหมครับคุณกระต่าย
ตกใจเลย ใครเขาจะไม่ตกใจอะคุณเป็นบ้า
หุ่นเฮ้ยอะไรนั่นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรนั่นมันจะโดดลงมาป่ะน่ะ นั่นนั่นลงมาได้นะ ฝั่งนี้ใครอยู่ข้างหน้านั่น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 ไว้ลงมาน่ะ เกาะคอแล้วนะ
เสียงอะไรอ่ะ
สวัสดีครับสบายดีป่ะครับเหนื่อยเปล่าครับ
เหนื่อย
เหนื่อยหรือเปล่าครับ อันนี้เป็นนะครับบรรพบุรุษนะครับปู่นะครับดูนั่นเธอดูข้างบนนะครับดูข้างบนนะครับใช่งูหลามไหมครับนี่ไงดูตรงไม้ตรงไม้นี่ตรงไม้นี่นี่ตรงนี้ดูตรงนี้มาตรงเนี้ย เนี่ยข้างบนข้างบน
งูหลาม บ้าไปแล้วมั้งเนี่ยครูกลัวไหมครู
กลัวสิ
ของจริง ครูของจริงของปลอม
ของจริง ของจริงสิ
อ้าว
ว้าว
ผมกลัวงู
ไม่กลัวหนูกลัวมากเลยอ่ะ
ผมเป็นโรคกลัวงู ข้างหลังไงที่จะเจอ
ระวังงูนะครับ
ระวังงู ระวังงูหลาม งูนะจ๊ะ ระวัง
อุ้ยอุ้ยน้ำไหล
ช้างปลอมช้างไม่เป็นไรช้างไม่กลัว
พี่น้ำไหลทำไมมันเร็ว ทำไมมันเร็ว
น้ำมันไหลก็จับเอาไว้ก่อนช้างคนน้ำจับเอาไว้ไหมคะ
ช้างปลอม ช้างคน ก็
ระวังงูนะครับงูงูงู
เจอแล้วพวกกัน ข้างบนเลย พ่นน้ำใส่ไหม
ดูช้างนะครับดูช้าง
อย่าพ่นนะ
อย่าอย่า
อย่า นะ ช้างต่อ แหว
เพราะพี่บอกว่าถ้าเกิด
ตรงนี้ก็อากาศสดชื่นนะครับเย็นสบายนะครับชิลๆนะครับตรงนี้
ตรงไหนหัวจะตา
หัวจะตา
บรรยากาศธรรมชาติมากครับ
เจอ เต็มเลย
ธรรมชาติมีงูด้วยเหรอครู
กลางแดด แดดของป่าเมซอน เอาไม่ทำ
มันเพื่อไม่ค่อยกรีดตรงไหนต้องมีงูเพราะว่าวันนั้นที่กรีดกันมากกันที่ทำเนี่ย
นะครับ โอ้นั่น
บอกว่าระวังงูไม่เชื่อเลย
เหี้ยตกใจหมดเลยสัตว์น้ำค้าง
กรีดมากันลั่นเลยไม่เชื่อ
กูคำหยาบไม่ได้นะครูถ่ายอยู่
นะ
โอ้ยเยอะเลย
โอ้นี่ยะ
อุ้ยดูดิ
อะไรอ่ะ ของคนยื้อเลยน่าจะ
ปลาหมู
ไก่
ดูเลยนู่นเขาทำอะไรอ่ะ
ไม่ เนี่ยย่าง
โอ้นั่นนี่งูหลามอ่ะนี่งูหลาม อนาคอนด้าเฮ้ย ยาย นั่นมีแลบลิ้นด้วย
มันจะเราคือมาใส่หัววะ
โอ้ แลบลิ้นว้ายแลบลิ้น
รู้แหละ
แลบ
เฮ้ยระวังระวังของจริงกำลังจะมา
เดี๋ยว เขาเป็นโรคกลัวงู
โอ้โหนี่
เขาเป็นโรคกลัวงูต้องอยู่ไกลๆเขาบอกว่าลง
เดี๋ยวพิษ ตาย แต่เขา ได้นะ
ชอบเจออะไรอ่ะ
คนนั้นนะครับ
หมูป่า
ตรงนู้นนะครับโดนนะครับโอ้ยนี่มีหมาปู่นะครับ
หมูป่า
เฮ้ยหมูป่าเฮ้ย
หมาปูหมูป่าหมูป่า
มา
หมูนี่มี11แล้วเนี่ย11ด้วย
เต็นท์มีเต็นท์ มีเต็นท์ด้วย
เย้ใครมากางเต็นท์อ่ะ
ใครมากางเต็นท์
เนี่ยครับมีคนนอนตรงนี้ด้วยนะครับ
จะบ้าหรือไงล่ะ
เอ้า
เรือ แตงโมลูกใหญ่มาก
เจอเป็นไงครับอนาคอนดา
คน
อุ้ยมีคนป่าด้วย
อุ้ยจับ
อุ้ยมีคนตบด้วย
อะไรวะตกใจหมดเลยครู
เฮ้ย เฮ้ย
ครูเนี่ย
ตดเนาะ ครูตดปะ
ไม่ได้แต่
บอกว่าเจองูไม่เชื่อเป็นตนเลยเป็นไง โอ้โห กลัวแล้วอ่ะเริ่มกลัวแล้วไม่ค่อยน่ากลัว
ไม่เริ่ม
โอ้นี่มี คนโดนจับนะครับ มีหมาเฝ้าโอ้ตัว
เฮ้ย
โอ้ยมียีราฟยาลิฟโอ้โห
อะไร ยีราฟคอสั้น
ของโคตรสั้น
ตกใจยีราฟ
ยาลิเลีย
อะไรอ่ะ
เราเรือมาหารักสักคน
ก็เป็นอะไรที่ครูผมกลัวงู ไม่มายีราฟนี่เบลร้องได้โคงเลย
เย้
โอ้โหแล้วยีราฟนะครับ
ยังตามมาไม่ทันเลย
ต่อไปไปดูอะไรอ่ะครู
ต่อไปถังน้ำมันจะไหลออกมาไหม ต่อไปไปดูอะไรระวังหยดน้ำทำไมน้ำมันหยดอ่ะ
ไม่ไหล ต่อไปไหน ต่อไปไปไหนอีกอ่ะ
ต่อไปกลับบ้าน ใช่ไหม
นะครับต่อไปจะเข้าถ้ำสมบัตินะครับถ้ำสมบัติเฮ้ยลงมาเลยลง ว้าว โอ้โห โอ้โห ใจกระตก
ใจ
อยาก
บอกว่ามีงู
มาเจออีกแล้วเจออีกแล้ว เจอถ้ำงูอีกแล้วครับ โอ้นะครับ โอ้โห
โอ้ยโกมีกล้องวงจรปิดด้วยโอ้ยไม่เอางู นึกว่างู
ไป อันนี้นะครับคลองคิง
กินของข้างในนี่แหละงู
ตรงนี้รักษาความสงบเงียบนะครับ
ครูอย่านะ
นี่เข้าสู่ถ้ำนะครับ
นี่มันต้องขึ้นข้างบนด้วย
มืดมิดสนิทนะครับ
กระต่ายกระต่ายเร็วไม่บอกโอ้ย
โอ้โห โอ้ย อะไรเนี่ย
โอ้เหมืองที่ทองเต็มเลย
โอ้มีทองคำด้วยครับถ้ำสมบัติ ระวังดีๆนะครับ
โอ้ยเร็วอย่าตกนะ
โอ้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ไปแล้ว
อย่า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 นะอย่าอย่านั่น
ไม่เอางูเตรียมตัวเตรียมตัว
ว้าย
เป็นโรคตกใจ ผมเป็นโรคที่ตกใจ
โอ้งูเลยนี่
ไปวัดสอง
โอ้โหมีไฟฉายมาด้วยคนนี้เตรียมพร้อมมากเลย เด็กหญิงวิสุดานะครับ
วันนั้นมาแล้วใช่อะไร
ออกจากถ้ำแล้วครับ ลองถ้ำระวังนะครับมีเปียกฝนแน่ๆเลยครับ
หนูอยากอะเปียกแน่เลยเปียกไฟฉาย
ระมัดระวังนะครับ
ไปฉายเก็บก่อน
โอ้เขาปิดน้ำให้เราขอบคุณครับที่ปิดน้ำให้นะครับขอบคุณครับ
โอ้ย ไม่ช้างแม่มดแม่มดเขาปิด
อันนี้ช้างแมมมอธนะครับ
ช้างแม่มด โอ้ย
ช้างแมมมอธนะครับอยู่ยุคไดโนเสาร์เลยนะครับ
แต่ยุคไดโนเสาร์ คนเหมือนเลย
ช้างแมมมอธเนี่ยก็จะอยู่ในน้ำแข็ง
เอ็นซีแต่นี่มันกลางแต่มันสูญพันธุ์ไปแล้วนะพวกนั้น
โอ้โหลองปิดการ์ดดีครับถึงนู้นครับ
เขาอยู่ข้างหมดแหละ ไม่เปียกหรอก
เขาอยากเปียกอ่ะ
อ้าวกล้องจะอยากเปียกก็ลงน้ำ
อินซี
เขาอาจจะไม่หยุดก็ได้บางที
บ้า บางคนถ้าเกิดถ้าหยุดกลางป่า อยู่กลางป่า
เขามีกล้องวงจรปิดเพื่อดูจะ
น่า
นี่จ้ะ
ถ้าอยู่กลางป่าว่าเด็กมาแล้วยังโดนงูกัด ว้า เราไม่เห็นกลัว จะกลัวไม่เห็นกลัวเลย
โอ้ ต้องขอกวาง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะกวาง
กวาง กวางกินเดียวไหนวะ
เขาไม่ใหญ่มาก
ไปได้เหรอ ไม่เห็นกลัว
ขณะนี้นะครับเวลาประมาณ
เจ็บเถอะ
11:05 น.นะครับเวลาที่นักเรียนเริ่มรับประทานอาหารนะครับมันปกติที่โรงเรียนวัดท่าข้าม
แต่วันนี้เราล่องแก่งกันอยู่
งามนี้งามเด่น
ล่องแก่งอยู่
ตอนนี้เราแล่งกล่องนะครับ
ยังล่องแก่งไม่หยุด
ล่องแก่ง
ล่องแก่งไม่เอาแล้วถ้าไม่เอาแล้วนะ ทำไมเรือเรามีแต่ความตลกทำไมเรือเรามันไกลจังวะ ทำไมเรือพวกเราทำไมมีแต่ความน่ากลัว
ก็เพราะว่าอยู่กับครูย่ามท่าโคตรวัดท่าข้ามแฮ่
มาแล้วมาแล้ว คนนั้นไปแล้ว
เป็นยังไงครับสบายดีไหมครับ
ไม่สบายหรอกเจอไม่สบาย
รู้สึก ว้าย อุ้ยนี่มีคนด้วย
โจระเข้
ใครร้องเนี่ยใครร้องเนี่ย ว้ายจระเข้
โดนเจ็บปอด จระเข้ปลอม
คุณลองไปเรียน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรือเราเสียแล้วเปล่าเนี่ยทำไมก็
ก็เสียนี่แหละ
ครับมีจระเข้นะครับ
เขาดูกล้องวงจรปิดว่าเด็กมาปุ๊บเขาก็จะเอาเสือลง
ประมาณ 5 ท่านนะครับจระเข้
นี่นะคุณ
นะครับมีสะพานลิงนะครับ
สะพานแต่มันไม่เห็นมีไม้เลยมันจะชี้ทำไม
ได้เลยครับนะครับ
ทำไมมันยังไม่ทันเจออะไรเลยจระเข้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหนู
ตัวอะไรใหญ่
หนู
สวัสดีไหมครับ
ๆขี่เต่าด้วย
เข่าตีด้วย
ขี่เต่าโห
ขี่เต่า
เต่าตีขี่เต่า ทำไมครูทำแบบเนี้ยถามเก่งถามเก่งขวนเก่งขวน น่ากลัวมากขวนเก่งจังเลยอ่ะครูอ่ะ
ที่นี่คนนะ
เฮ้ย
ทำไมแม่ให้หนูมา
ทำไมมีแต่คน เพราะมันไม่ใช่ของจริงไง
ถ้าเกิดเจองูโหกิ๊ก
ถ้าเกิดเจองูก็วิ่งดิครับ
ตรงนี้นะครับระวังดีๆครับ นั่นนะครับท่าน จะให้น้ำนะครับสองท่าน พูด
นั่นเต็มเลย เทเราไม่โดน
ฉีดไปเลยครับฉีดไปเลยนั่นแหละครับ อ้าว รู้สึกว่าเรือนะครับเอียงมาฝั่งคุณครูมากเลยแสดงว่าตรงนี้น้ำหนัก
ครูไม่ได้
น่าจะเบา
เยอะมากเรือจะพังอยู่แล้ว
ๆก็เอียงนะครับ เรือที่น่าจะไปไม่ไหวแล้วเนี่ย
ครูต่อไปไปไหน
ใกล้ถึงแล้วมั้งครับ
ต่อไปจะไปไหน
ร้องเพลงสัตว์อาเซียนนักเพลงนี่ครับ
ช้าง
คือสัตว์ไทยเรา
เอาสิงโตเจ้าคือสิง
สิงโตเจ้า สิงคโปร์มังกรโคโมโด มังกรโคโมโดอินโดนีเซียที่เราต้องจำ เสือโคร่ง
ประจำมากมาย
ทั้งบรูไน
มาเลเซีย
พม่าปูปีกัมพูชาปูปีกัมพูชากระบือนั่นนาเวียดนามฟิลิปปินส์กระบือนั่นนา เวียดนามฟิลิปปินส์โอ้บา โอ้โหโหใส่ใหญ่ครับ
ใจตกใจ
ตอนนี้นะครับเรียบร้อยนะครับ ภารกิจล่องเรือนะครับล่องเรือ
อย่าไปบอกมันให้มันตื่นเต้น
ครับ นี่ครับมีหอยทากนะครับอันนี้เรียบร้อยนะครับเราจะถึง
หัวใจแทบวาย
จุดที่
น่ากลัวมากเลย
เรามาเริ่มต้นนะครับ ก็ขอสวัสดีนะครับในการล่องเรือ ซาฟารีเวิลด์ในคลิปนี้ครับสวัสดีครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยครับบ๊ายบายบ๊ายบาย